สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาศึกษาพลศึกษา รหัสวิชาทช11002 ระดับประถมศึกษา เราจะมาเรียนเรื่องวัยและการเปลี่ยนแปลง จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาในด้านวัยต่างๆได้ วัยทารกจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ตั้งแต่แรกคลอดถึง อายุ 2 ปี มันจะมีด้านร่างกาย ด้านจิตใจและอารมณ์ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา ด้านร่างกายจะมีการเจริญเติบโตจากศีรษะสู่เท้า จากลำตัวออกสู่มือและเท้า ด้านจิตใจและอารมณ์ เมื่อเติบโตขึ้นทารกจะสามารถแยกแยะอารมณ์ได้มากขึ้น ตามอิทธิพลของสิ่งเร้า ด้านสังคมขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ซึมซับและการเลียนแบบของบุคคลในแง่บวกและแง่ลบ ด้านปัญญา ด้านสติปัญญาสามารถแสดงความ ชอบสิ่งที่รับรู้ได้ประมาณ 3 เดือนถึง 2 ปี พัฒนาการของทารกแรกคลอดถึง 2 ปี จะ มีนอนขดตัวแรกคลอด 1-2 สัปดาห์ จะมีนอนขดตัว แขนขาจะงอ คออ่อน ช่วง 1-3 เดือน ชันคอได้ เคลื่อนไหวแขนขา ช่วง 4-6 เดือน คืบ พลิกคว่ำพลิกหงาย หันตามเสียงเรียกชื่อมือคว้าสิ่งของ ได้ช่วง 7-9 เดือน นั่งทรงตัวได้เอง มองตามของตก ปรบมือ หยิบของได้ วัยนี้ฟันน้ำนมจะเริ่มขึ้น ช่วง 10 เดือนถึง 1 ปี เกาะยืนตั้งไข่ เกาะเดินได้ พัฒนาการของทารกแรกคลอดถึง 2 ปี ช่วง 1-3 เดือน เดินได้เอง ช่วง 1-2 ช่วง 1-6 เดือน เดินได้คล่อง ช่วง 1-7 เดือน วิ่งเตะลูกบอลได้ ช่วง 2 ปี กระโดด 2 ขา กระโดด 2 เท้า และสามารถตักอาหารรับประทานเองได้ ช่วงวัยก่อนเรียน ช่วงวัยก่อนเรียน เด็กวัยก่อนเรียน หรือเด็กเป็นช่วงเด็กที่กำลังเจริญเติบโต และพัฒนาการส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวให้คุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อม ตลอดการเรียนรู้พฤติกรรมทางสังคม พัฒนาการของวัยก่อนเรียน พัฒนาตามช่วงอายุ สามารถปีนป่ายและกระโดดได้เดินถอยหลัง ขี่สามล้อรับประทานอาหารเองได้ เมื่ออายุ3 ปี เมื่ออายุ4 ปี เดินขึ้นบันได กระโดดข้ามสิ่งของ กระโดดขาเดียวได้ เขย่งปลายเท้าได้ อาบน้ำล้างหน้า และสามารถแปรงฟัน ได้ด้วยตนเอง ช่วงอายุ5 ปี โดดสลับขากระโดดเชือกเล่นเต้นเป็นจังหวะ สามารถทรงตัวได้เป็นอย่างดี เช่น ยืนขาเดียวได้นานๆ เดินบนกระดาน แคบแผ่นแคบแคบได้ ช่วงอายุ6 ปี กระโดดจากที่สูงได้เล่นฟุตบอลแบบเด็กโตได้ มีความสามารถในการทรงตัวมากยิ่งขึ้น พัฒนาด้านร่างกายของวัยก่อนเรียน มีการทรงตัวได้ดีขึ้น สามารถยืนขาเดียวได้นาน บางคนก็กระโดดขาเดียวได้ สามารถเดินบนกระดานแผ่นเดียวได้ เด็กอายุ5 ขวบสามารถยืนบนปลายเท้าได้นานพอสมควร ชอบทำกิจกรรมที่ใช้กล้ามเนื้อ เช่น วาดรูปต่อภาพเด็กวัยนี้สามารถวาดรูปสามเหลี่ยม เขียนรูป วงกลมได้ดี เรียนแท่งไม้ที่เป็นวงสี่เหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยม และสามารถ และสามเหลี่ยมลงในกรอบไม้สามมุมได้ ถีบสามล้อเด็กๆได้ ด้านวัยรุ่น
เรียน
ด้านวัยเรียน ด้านร่างกาย ด้านจิตใจและอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้านร่างกายจะมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างกว้างขวางมากกว่าก่อนวัยเรียน ด้านจิตใจและอารมณ์ เริ่มมีอารมณ์ต่างๆ เข้ามาในแง่ดีและไม่พึงพอใจที่แสดงออกได้และไม่ได้ ด้านสังคมมีการปรับตัวในช่วงของการเข้าเรียนเพื่อพบกับกลุ่มเพื่อนใหม่และครูที่โรงเรียน ด้านสติปัญญามีกระบวนการคิดมากขึ้น มีความเข้าใจในภาษาการพูดและการควบคุมการเคลื่อนไหว ด้านวัยรุ่น ด้านวัยรุ่นจะต่อมแต่ด้านวัยรุ่น ด้านร่างกายจะมีต่อมไพเมียทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของต่อมเพศ
ความไทมัส
ต่อมไทมัสทำหน้าที่ในการเก็บธาตุไอโอดีนเพื่อนำมาสร้างฮอร์โมน ต่อมเพศหญิงทำหน้าที่ผลิตไข่และฮอร์โมนเพศหญิง ต่อมพิทู
อิตาลี
อิทารีเป็นต่อมเล็กๆที่อยู่ใต้สมอง ต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่ในการเก็บธาตุไอโอดีนเพื่อนำมาสร้างฮอร์โมน ต่อมเพศชายทำหน้าที่ผลิตตัวอสุจิและผลิตฮอร์โมนเพศชาย ทางด้านสติทางด้านจิตใจและอารมณ์ ด้านสังคมด้านสติปัญญา ทางด้านจิตใจและอารมณ์การเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลด้านอารมณ์ ที่รุนแรงและเปิดเผยที่เรียกว่าพายุ บุเคน ด้านสังคมวัยรุ่นจะให้ความสำคัญต่อกลุ่มยอมรับค่านิยมความเชื่อและความสนใจของกลุ่มมักจะเชื่อฟังเพื่อนมากกว่าผู้ปกครอง ด้านสติปัญญาด้านสติปัญญาวัยรุ่นจึงมัก กระบวนการพัฒนาทางด้านความคิดและสติปัญญาของวัยรุ่นให้พัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสม วัยผู้ใหญ่จะมีด้าน ร่างกาย ด้านจิตใจและอารมณ์ด้านสังคมและด้านสติปัญญาด้านร่างกายมีความเจริญสมบูรณ์ของอวัยวะและระบบต่างๆได้ดีเกือบทุกด้านด้านจิตใจและอารมณ์เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนจะเริ่มมีความกังวลใจในด้านสุขภาพที่เปลี่ยนแปลง ไปและหน้าที่การงานที่ตนเองรับผิดชอบด้านสังคมมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากทำให้การปฏิสัมพันธ์ทางด้านสังคมเปลี่ยนแปลงไปตามสถานภาพและบทบาทของตนเอง ด้านสติปัญญามีศักยภาพในการเรียนรู้ทั้งการเรียนรู้ที่มีแบบแผนและไม่มีแบบแผนโดยใช้ประสบการณ์ชีวิต เพื่อผนวกเข้ากับปัญหาของแต่ละช่วงอายุกับสิ่งแวดล้อมต่างๆช่วงของวัยทอง ช่วงของวัยทองช่วงของวัยทองจะ มีร้อนวูบวาบจะมีหงุดหงิดง่ายใจสั่น นอนไม่หลับ ผิวแห้งอารมณ์ทางเพศลดลงซึมเศร้าช่วงคอแห้งไม่มีสมาธิหลงลืมง่ายเหล่านี้คือ ข้อบ่งชี้อาการของวัยทอง วัยผู้สูงอายุวัยผู้สูงอายุมีอายุมากกว่า60ปีขึ้นไปมาทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผู้สูงอายุต้องการ วัยที่เริ่มมีอาการเสื่อมของระบบต่างๆครอบครัว ให้ความรักและความเข้าใจการทำใจยอมรับความสิ้นสุดของสัมพันธภาพที่เปลี่ยนไปมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันกับยุคทันสมัย จากเนื้อหาที่ครูได้ กล่าวมาจากเรื่องของวัยและการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจในช่วงของวัยทารกวัยก่อนเรียนวัยเรียนวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่วัยทองและวัยผู้สูงอายุ ครูจะมีกิจกรรม ที่หนึ่งให้นักเรียนเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ของวัยต่างๆ2ช่วงวัยบันทึกข้อมูลลงไปในแผ่นภาพความคิด และช่วงที่2กิจกรรมที่2 กิจกรรมที่2ให้นักเรียนสำรวจการเปลี่ยนแปลงด้านจิตใจและอารมณ์ในด้านที่
ดี
ดี
ไม่ดี
และไม่ดีของตนเองอธิบายผลที่เกิดขึ้นบันทึกข้อมูลลงไปในแผ่นภาพในภาพความคิด ในที่ครูกล่าวมาในนั้นและแบบกิจกรรมฝึกหัดทั้งสอง กิจกรรมครูจะแฝงลิงก์ให้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ